สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอกันแล้วช่อง Just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครครับ ตัวละครที่มาแนะนำในคลิปนี้นั่นก็คือ mihawk ตาเหี่ยวนั่นเองครับ จุลคิว mihawk นะครับก็เป็น1ใน 7 เทพโจรสลัดนะครับผมแล้วก็เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกด้วยนะครับผมสำหรับ mihawk นะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับผมเขาเป็นนักดาบครับ สมัยหนุ่มๆนะครับเขาปะดาบกับผมแดงแซงคูดเป็นว่าเล่นนะครับวัดกันว่าใครจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งนะเมื่อก่อนผมแดงก็เจ๋งเหมือนกันนะครับผมสำหรับ mihawk นะครับเขาเป็นคนที่ทำตามใจของตัวเองนะครับคือติดๆหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เท่มากๆเลยครับผม ตัว mihawk นะครับเขาอาศัยอยู่ที่อาณาจักรครูไนนะฮะที่มีลิงบาบูนอยู่อ่ะ <laughs> ตัวละคร mihawk เนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มากๆครับแฟนๆวันพีซเนี่ยต่างชื่นชอบนะครับด้วยความเท่ด้วยการใช้ดาบด้วยความเป็นอันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับผมสำหรับ mihawk ฮะ แล้วก็ mihawk เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายของโซโลด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ